ตลาดแดงเถือกเลยค่ะ ดาวโจนส์ร่วงไป 870 จุด
โห
เป็นวันที่เลวร้ายที่สุดนับตั้งแต่เดือนตุลาคมเลยนะคะ เกิดอะไรขึ้นกันแน่คะเนี่ย
ครับ คือมันมีระเบิดลูกใหญ่ลงกลางตลาดเลยเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ระเบิดลูกใหญ่หมายถึงอะไรคะ
มาจากโพสต์บน Truth Social ของประธานาธิบดีทรัมป์นะครับ เมื่อวันเสาร์
อ๋อ เรื่องนั้นเอง
ใช่ครับ เขาขู่ว่าจะขึ้นภาษีนำเข้า 10%กับ 8 ชาติพันธมิตรสำคัญในนาโต้เลยนะ
โห 10%เลยเหรอคะ มีประเทศไหนบ้างคะ
ก็มีทั้งเดนมาร์ก นอร์เวย์ สวีเดน ฝรั่งเศส เยอรมนี สหราชอาณาจักร เนเธอร์แลนด์ แล้วก็ฟินแลนด์ครับ
คือเป็นพันธมิตรใกล้ชิดทั้งนั้นเลย แล้วมีเงื่อนไขอะไรคะทำไมอยู่ๆถึงมาขู่กันแบบนี้
ประเด็นมันอยู่ที่เงื่อนไขนี่แหละครับ เขาบอกว่าจะเริ่มเก็บภาษี 10%วันที่ 1 กุมภาแล้วจะเพิ่มเป็น 25%ในวันที่ 1 มิถุนา
โหดมาก
ใช่ครับ ถ้าหากไม่มีการบรรลุข้อตกลง เพื่อการซื้อกรีนแลนด์โดยสมบูรณ์และทั้งหมด
อะไรนะคะ เรื่องกรีนแลนด์อีกแล้วเหรอคะ คือนึกว่าเป็นเรื่องตลกไปแล้วนะเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องตลกแล้วครับ คราวนี้เขาเอามาเป็นเงื่อนไขทางการค้าจริง ๆ จัง ๆ เลย
พอเจอแบบนี้เข้าไปตลาดก็เลย panic เลยสิคะ
panic อย่างรุนแรงเลยครับ มันเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Sell America Trade ขึ้นมา
Sell America Trade
ใช่ครับ คือนักลงทุนทั่วโลกพร้อมใจกันเทขายสินทรัพย์ของสหรัฐทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นหุ้น พันธบัตร หรือแม้แต่เงินดอลลาร์
โอ้โห
เพราะเขามองว่าสหรัฐกลายเป็นคู่ค้าที่แบบว่าผันผวนแล้วก็ไม่น่าเชื่อถือไปแล้วครับ
ฟังดูน่ากลัวมากเลยนะคะ
ครับ ตรงกับที่คริสนากูฮาจาก Evercore ISI วิเคราะห์ไว้เลย เขาบอกว่านักลงทุนกำลังหาทางลดความเสี่ยงจากสหรัฐโดยตรงเลย
มันมีคำหนึ่งที่น่ากังวลกว่านั้นอีกนะคะ ที่ได้ยินมาคือคำว่า Capital Wars หรือสงครามเงินทุนของ Ray Dalio
อ่า ใช่เลยครับ นั่นคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด
มันคืออะไรคะสงครามเงินทุนเนี่ย
คือปกติสงครามการค้าจะสู้กันด้วยภาษีสินค้าใช่ไหมครับ แต่ Capital Wars เนี่ยมันคือการที่ต่างชาติ โดยเฉพาะเจ้าหนี้รายใหญ่ของอเมริกาอย่างจีนหรือญี่ปุ่น
ค่ะ
เริ่มตอบโต้ด้วยการเทขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่ถืออยู่ หรือแค่หยุดซื้อเพิ่ม
อ๋อ
ถ้าเกิดแบบนั้นขึ้นมาจริง ๆ นะครับ ค่าเงินดอลลาร์จะพัง ต้นทุนการกู้ยืมของรัฐบาลอเมริกันจะพุ่งกระฉูดเลย นี่คือสงครามทางการเงินเต็มรูปแบบเลยครับ
แค่คิดตามก็สยองแล้วค่ะ แล้วคนในวงการอย่าง CEO ของ UBS เขามองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
เซอร์จิโอ อมอนที CEO ของ UBS ก็บอกว่า ปริมาณข่าวร้ายที่ถาโถมเข้ามาเนี่ย มันเริ่มกระทบกับความเชื่อมั่นของนักลงทุนอย่างจริงจังแล้วล่ะครับ
เหมือนฟางเส้นสุดท้าย
ใช่เลยครับ เขาเปรียบเทียบแบบนั้นเลย คือโพสต์เรื่องกรีนแลนด์เนี่ยอาจจะเป็นจุดที่ทำให้ความอดทนของตลาดสิ้นสุดลงจริง
พอความเชื่อมั่นพังทลายผลก็สะท้อนออกมาที่ตัวเลขเลยนะคะ งั้นเรามาดูตัวเลขความเสียหายกันแบบเร็วๆหน่อยดีกว่าค่ะ
ๆ ได้เลยครับ
เริ่มที่ตลาดหุ้นก่อนเลย ดาวโจนส์ก็อย่างที่บอกไปลบไป 1.8%หรือ 870 จุด S&P 500 ลบ 3.1%ส่วน NASDAQ นี่หนักสุดเลยค่ะ ลบไป 2.4%
ครับผม ที่น่าสนใจคือการร่วงรอบนี้นะครับ มันลบกำไรของ S&P 500 กับ NASDAQ ที่ทำมาตั้งแต่ต้นปี 2026 ไปหมดเกลี้ยงเลย
อ้าว เท่ากับว่าใครที่ลงทุนในดัชนีมาตั้งแต่ต้นปี ตอนนี้คือกลับมาเท่าทุนหรือขาดทุนแล้ว
ถูกต้องครับ
แล้วตลาดอื่นๆล่ะคะ พันธบัตรเป็นไงบ้าง
พันธบัตรนี่ก็โดนเทขายหนักเหมือนกันครับ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรอายุ 10 ปี พุ่งขึ้นไปถึงประมาณ 4.29%เลย
เดี๋ยวนะคะ ปกติเวลาคนกลัวต้องวิ่งไปซื้อพันธบัตรไม่ใช่เหรอคะทำไมถึงโดนเทขายล่ะ
นั่นแหละครับ คือประเด็นที่น่ากังวลที่สุด การที่คนเทขายทั้งหุ้นซึ่งเป็นสินทรัพย์เสี่ยง และพันธบัตรที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยพร้อม ๆ กัน มันคือการส่งสัญญาณว่า ไม่ไว้วางใจระบบเศรษฐกิจของสหรัฐทั้งระบบเลย
นี่มันเข้าเค้าทฤษฎี Capital Wars ที่เราคุยกันเป๊ะเลยนี่คะ
ใช่เลยครับ นี่คือสัญญาณเตือนที่ชัดเจนมาก
โอ้โห แล้วค่าเงินดอลลาร์ล่ะคะ
เงินดอลลาร์ก็อ่อนค่าลงไปเกือบ 1%ครับ สวนทางกับพวกสินค้าโภคภัณฑ์
ทองคำเป็นยังไงบ้างคะ
ทองคำกับแร่เงินนี่พุ่งทำสถิติสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์เลย ทองคำทะลุ 4,760 ดอลลาร์ ส่วนแร่เงินก็ทะลุ 95.75 ดอลลาร์ไปแล้วครับ
สุดยอดเลย ส่วนราคาน้ำมันก็ขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ครับ น้ำมัน WTI ก็ปรับตัวขึ้น 1.8%ไปอยู่ที่ประมาณ 60.55 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล
แล้วฝั่งคริปโตล่ะคะ บิตคอยน์งานเข้าหรือเปล่า
งานเข้าเต็ม ๆ เลยครับ ร่วงจากระดับ 93,300 ดอลลาร์ ลงมาใกล้ ๆ 89,500 ดอลลาร์
อ้าว ทำไมทองคำพุ่ง แต่บิตคอยน์กลับร่วงล่ะคะ ไหนว่าเป็นทองคำดิจิตอล
การเคลื่อนไหวแบบนี้มันตอกย้ำเลยครับว่า ตลาดมองบิตคอยน์เป็นสินทรัพย์เสี่ยง เหมือนหุ้นเทคตัวหนึ่งมากกว่า พอตลาดปิดรับความเสี่ยงหรือ risk off แบบเมื่อวาน ก็เลยโดนเทขายไปพร้อมกัน ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นที่หลบภัยเหมือนทองคำเลย
ชัดเจนเลยค่ะ แล้วตัวเลขสุดท้ายที่สะท้อนความกลัวของตลาดได้ดีที่สุด VIX หรือดัชนีความกลัวเป็นยังไงบ้าง
พุ่งกระฉูดเลยครับ ทะลุระดับ 20 เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเลย
ทะลุ 20 นี่คือสัญญาณอันตรายแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นสัญญาณเตือนภัยสีแดงสำหรับตลาดหุ้นเลย
เฮ้ย
เริ่มจากกลุ่มดาวรุ่งก่อนเลยนะครับ กลุ่ม Magnificent Seven
กลุ่มเทคยักษ์ใหญ่ทั้ง 7
ใช่ครับ โดนเทขายยกแผงเลย ทั้ง Nvidia Alphabet Apple Microsoft Amazon Meta แล้วก็ Tesla ร่วงกันหมดระหว่าง 1.2%ถึง 4.5%
อืม แล้วมีตัวอื่นในกลุ่มเทคที่หนักกว่านี้ไหมคะ
มีครับ Broadcom นี่ร่วงหนักเกือบ 5.5%เลย สะท้อนความกังวลเรื่องสงครามการค้าที่จะกระทบ supply chain นะครับ
แล้วพวกหุ้นที่ร่วงเพราะผลประกอบการของตัวเองก็มีด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ ชัดๆเลยก็ 3M ดิ่งลงไปประมาณ 7%ส่วน Fastenal ก็ลดลง 2.5%หลังจากรายงานผลประกอบการที่น่าผิดหวัง
ตลาดช่วงนี้ไม่ให้โอกาสแก้ตัวเลยนะคะ
ไม่มีความปราณีเลยครับ
แต่มีเรื่องหนึ่งที่ซับซ้อนมากคือเรื่องสงครามสตรีมมิ่งของ Netflix ค่ะ เห็นว่าหุ้นร่วงหนักเหมือนกัน ทั้งที่ผลประกอบการก็ออกมาดีกว่าคาดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือผลประกอบการน่ะดีกว่าคาด แต่ดีกว่าแค่นิดเดียว ซึ่งในภาวะตลาดแบบนี้ ดีไม่พอก็เท่ากับแย่ครับ
อ๋อ
แต่ปัจจัยที่ใหญ่กว่านั้นคือข่าวที่หลุดออกมาครับ ว่า Netflix กำลังเปลี่ยนข้อเสนอซื้อ Warner Bros. Discovery
เปลี่ยนยังไงคะ
เขาจะเปลี่ยนไปใช้เงินสดทั้งหมดเลยครับ เพื่อสู้กับ Paramount Skydance ที่มีข่าวว่าจะเข้ามาซื้อ WBD แบบไม่เป็นมิตร
อ๋อ การใช้เงินสดทั้งหมดมันส่งผลยังไงคะ ทำไมนักลงทุนถึงกังวล
คือมันหมายความว่า Netflix จะต้องก่อหนี้เพิ่มขึ้นอีกมหาศาลเลยครับ ในภาวะที่ดอกเบี้ยยังสูง ตลาดก็ผันผวน นักลงทุนก็เลยกลัวเรื่องภาระทางการเงินที่จะตามมา ก็เลยเทขายหุ้นออกมากันก่อน
เข้าใจเลยค่ะ เป็นการเดิมพันครั้งใหญ่ที่มาผิดเวลาไปหน่อยในสายตานักลงทุน
ประมาณนั้นเลยครับ
แล้วในทะเลสีเลือดแบบนี้ มีม้ามืดที่วิ่งสวนกระแสขึ้นมาได้บ้างไหมคะ
มีครับ และเป็นดาวเด่นที่น่าทึ่งมากด้วย ชื่อหุ้น RAPT Therapeutics ครับ ตัวย่อ RAPT
RAPT แล้วมันเกิดอะไรขึ้นคะ
ราคาหุ้นพุ่งขึ้นสวนตลาดไปถึง 66%ในวันเดียวเลยครับ
ฮะ บวก 66%ในวันที่ตลาดพังแบบนี้เนี่ยนะคะ ไปเจอยาเปลี่ยนโลกมาหรือไง
เกือบจะใช่เลยครับ เบื้องหลังคือมีข่าวใหญ่ว่าบริษัทยายักษ์ใหญ่อย่าง GSK ประกาศเข้าซื้อกิจการของ RAPT ในราคา 2.2 พันล้านดอลลาร์
อ๋อ มีคนมาเทคโอเวอร์นี่เอง
ใช่ครับ และไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้คือ ราคาที่ GSK เสนอซื้อเนี่ย สูงกว่าราคาปิดของหุ้น RAPT เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาถึง 65%
ให้พรีเมียมสูงขนาดนั้นเลย มิน่าล่ะราคาหุ้นถึงได้พุ่งไปรอเลย
ใช่ครับ มันแสดงให้เห็นว่าดีล M&A ที่มีเหตุผลทางยุทธศาสตร์ระยะยาวเนี่ย ยังคงเดินหน้าต่อไปได้ โดยไม่สนความผันผวนระยะสั้นของตลาดเลย
น่าสนใจมากค่ะ สรุปง่ายๆเลยนะคะ วันนี้ตลาดโดนทุบหนักเพราะความกังวลเรื่องสงครามการค้ารอบใหม่จากประเด็นกรีนแลนด์
ครับผม
ทำให้เงินไหลออกจากสินทรัพย์เสี่ยงอย่างหุ้นแล้วก็บิตคอยน์ไปเข้าสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำแทน
เป็นการเคลื่อนย้ายเงินทุนเพื่อลดความเสี่ยงที่ชัดเจนและรุนแรงมากครับ แล้วมันก็เกิดจากปัจจัยทางการเมือง และความเชื่อมั่นล้วนๆเลย
ต่อไว้นะคะว่า นี่เป็นแค่ความผันผวนระยะสั้น หรือเป็นจุดเริ่มต้นของ Capital War ที่เรย์ ดาลิโอพูดถึงจริง ๆ ที่นักลงทุนทั่วโลกจะเริ่มสูญเสียความเชื่อมั่นในสินทรัพย์ของอเมริกาอย่างจริงจัง
นั่นคือคำถามใหญ่เลยครับ
ต้องจับตาดูกันต่อไปจริง ๆ ค่ะ และเพื่อนๆล่ะคะ วันนี้พอร์ตเป็นยังไงกันบ้าง ใครถือหุ้นตัวไหนอยู่ หรือมีมุมมองยังไง คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะคะ
ครับผม
และถ้าไม่อยากพลาดการวิเคราะห์ข่าวตลาดหุ้นอเมริกาแบบเจาะลึกและเข้าใจง่ายแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องตะลุยหุ้นอเมริกาไว้เลยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ